เวลาที่เราต้อง
เขาดินครับ
ต้องการเป๊ะเลยน้องอ้อตอนนี้ประมาณ9ก้าโมงครึ่ง
ค่ะ
โอ้ยยักษ์ใหญ่ครับ
นะครับ ก็ควายเผือกเหลือประมาณสามรุ่น
ค่ะ
ก็น่าจะเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็เป็นควายลูกผสม
แล้วนะคะ
แล้วประมาณก่อนบ่ายโมงจะต้องตัดสินควายดำ
สร้างอุดรครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้หกโมงเย็นพี่น้อง เชื่อว่าทุกท่านจะได้กลับบ้านอย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะ
มีความสุขและมีความสำเร็จด้วยและมีความพึงพอใจ นี่ครับ คนจูงข้าวเหนียวคือเพื่อนของผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เคยเลี้ยงควายด้วยกันที่ทุ่ง
ภูเขาไฟ
ตัว
สุพรรณบุรี
ตัวไหนคือเจ้าข้าวเหนียวคะอาจารย์
ไอ้ควายเผือกตัวเล็กควายแคระตัว
เงินแท้
ค่ะ
ล้านหนึ่งไม่ขายนี่แหละ
นี่แหละค่ะ
อ่าอันนี้พวก
ทองสุกครับค่าตัวหก
ครับก็ ขออนุญาตกราบเรียนทางท่านธวัชชัยยอดงาม
หกล้านห้า
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านเอกภาพพลซื่อ
บิ๊กบอส
นายกองค์การ
จากศรีสะเกษต้องขอบคุณพี่น้องจากศรีสะเกษจริง ๆ ผมขอมาอีกตัวหนึ่งฮะ โอเคนิมนต์พระอาจารย์บนเวทีครับ อยากเก็บภาพแห่งภาพประวัติศาสตร์ของอำเภอร่องคำ
ค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยืนขึ้นครับ เราจะเก็บภาพครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ เอาพี่น้องรบกวนท่านออกจากเวทีครับไลฟ์สดทั้งหลายครับ ยกเว้นยูทูบเบอร์กับตากล้อง ขอบพระคุณมากครับ น่ารักที่สุดคนเลี้ยงควายนะฮะที่
อยู่ที่
ลอยอยู่ใน
อยู่ที่ปีกมดลูกยังไม่ยังไม่เกิดการฝังตัว
ครับ
เพราะว่าเวลามันต้องฝังตัวเพื่อที่จะมาสร้างรกเจริญเติบโตในครรภ์
ครับ
แต่ว่าช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ยค่ะ มันยังไม่เกิดการฝัง
สร้างอุดรครับ ครับ สูงมาก ๆ สูงอีหลี สร้างอุดรครับ ครับ เต็มเต็นท์เลยครับ เต็นท์อันชายเต็นท์น่ะสูงร้อยเจ็ดสิบเลยเต็นท์ไปอีกครับ สูงใหญ่ครับ
อ่าจะประกวดถ้วยงามแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อจะมีความพร้อม
เจ้าเขาดินครับ
นำถ้วยงามมาสถานที่พักคอยนะครับเอาทางการประสานมาไปเรื่อยนะครับทางศิวกรนะครับ ตอนนี้กำลังเทสเสียงนะครับอ่าก็ขออภัยนะครับ
จากกระทรวง
เบิ่มพันล้านครับ
เอาไปรับรางวัลครับเชิญครับลงไปเลยครับ
ครับ ตัวจริงเสียงจริงเบิ่มพันล้าน
อยู่ข้างเวทีครับ ตอนนี้เข้าสนามนะครับน้องอ้อเอาถือไมค์มาตรง นะฮะตรงนี้เป็นเรื่องของ
หน้าตา เออมึงอ่ะหน้าตรงเลย
ตอนนี้เรียนเชิญนะครับท่านนายกวันชัยครับสิริปรีชาครับ เป็นผู้มอบรางวัลอยู่ข้างเวทีครับท่านครับเรียนเชิญครับนายกองค์การภาพที่สวยงาม
บิ๊กบอส
คือเราต้องการให้พี่น้องอินกับอารมณ์ครับพี่น้อง
บิ๊กบอส
จะถ่ายสักห้านาทีสิบนาทีไม่เรื่องว่ากันนะครับ และที่สำคัญเราต้องการกระชับเวลาในสนามการประกวดครับพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการนะครับ สนามประกวดคือตัดสินเสร็จก็ไปมอบรางวัลอีกที่หนึ่งเป็นครั้งแรก ทางคณะ
เจ้ายิ่งใหญ่
ฝ่ายเพศผู้ซีเนียร์ฟันน้ำนม
ยิ่งใหญ่สมชื่อครับ
ตอนนี้มีในสนามแค่สี่ตัว จะให้เวลาอีกสองนาที ถ้ายังไม่เอาควายเข้าสนามจะตัดสินเลยนะฮะ ตอนนี้อยู่ในสนามมีฉลามขาว มีโรนัลโด มีเจ้าช้างช้างเทวดามาแล้วครับช้างเทวดายังนะฮะ
ใหญ่อีหลีครับ
ใครก็ตามที่เป็นเพื่อนเจ้าของควายพวกนี้ ช่วยโทรบอกด้วยว่าเอาควายเข้าสนามได้แล้ว นี่คือฟันน้ำนมฟันน้ำนมนะครับ
ถ่ายไปก่อนปึ๊บ
ไม่น่าเชื่อครับ นี่เพิ่งหย่านมมาไม่นานครับ
ลงประกวดวะครับ
พวกนี้หย่านมมาไม่เกินหกเดือนครับพี่น้องพวกนี้
โอ้ลงรุ่นไหนครับ
ฟันน้ำนมนะครับ ตอนนี้มีผู้สนับสนุนนะครับ ต้องเรียนด้วยความเคารพจริงๆนะครับรับภาพมันถ่ายมาไม่สวย
เจ้าลำโขง ลูกปลาปัง
พิธีกรเดินไปเดินมานะครับ พอทีฮะพอทีควายเผือกฟันน้ำนมรุ่นร้อยท่าน
เจ้าขาใหญ่ไข่มุกขาวครับ
ผม ผมไม่รู้ยศทางอ่าสวอกครับ สถานีภูธรร่องคำนะครับ ตัวแทนผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรร่องคำครับท่านพันตำรวจตรีชูเกียรติพาพิทักษ์ครับท่านครับ